สวัสดีครับ ช่องลุงนัท ชาแนลนะครับผม รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแอดด้วยนะครับผม ไปดูวันนี้มีกับข้าวอะไรครับ ตอนเช้าๆ วันนี้มีไก่ย่าง ของหวานนะครับ ของหวาน
แจ่ว
น้ำพริก แตง แหนมหมู วันนี้ข้าวเหนียว อาหารประหยัดประหยัดครับวันนี้ เดี๋ยวแอดทานข้าวก่อนนะครับ
หมากลิ้นไหมก็มี
ครับผม ของหวานใส่ ต้องทั้งมีหลายแก้วพอดี ตั้งอะไรเอ้า หวานมัน มีน้ำไก่ พอไปกิน
ข้าวเฮาตอนสิเฮ็ดน่ะ หวดมันจะหลุดลงไปก้นหม้อไง
บ่
อันแบบว่าน้ำมันฮ้อน ตูดก้นหวดแบบนี้ มันก็เลยเปื่อยหั้นน่ะ น้ำ
มันกดเลย ซื้อใหม่
ต้องซื้อหวดใหม่ เอาใหญ่กว่าเก่า
มันก็สูงเนาะ ใหญ่
ก้นมันจั่งสิบ่สุดลงหม้อ คันใส่น้ำน้อยแต่กันเจ้าของเผลอเนาะ แต่ซ้ำนี่ก็เฮ็ดเกือบแห้งแล้วเนาะ เอาหนังหมูเขาซิม
ครับ เดี๋ยว เจ๊ ครับ เดี๋ยวพอครับ เป็นครับ เดี๋ยว ก็มันเจ๊เนาะ
บ่เอา เจ้าของก็อยากกิน ก็ฮู้อยู่ ใบเบิ่งว่ามันเป็นแข็งๆ อยู่
เพราะนั่นน่ะ พอมีแฮง
เอาแนวมากิน
น้ำบ่อยากครับ มันฮ้อนนะ
ฮะ
มันฮ้อนมันแซ่บ เป็นนะ พอเพียง
มันเย็นมันบ่เย็น
เย็น
เสียง เสียงรถเขา
เบิ่งแล้วมันหัวกันนะ บ้านเท่านี้เนาะ
หืม
เนี่ยผมเบิ่งเลยหัวเลยเนาะ
เห็นหัวกับคนเขา
เขามา
มาเก็บ เอาห้องนอนมาก่อน
เฮ็ดหัวแล้วไปห้องนอน แล้วก็มาเก็บงานเขา
จากหลังบ้านมาฮอดนี่
จากหลังบ้านแล้วก็ในห้องนอน
บ่ ในห้องนอนก่อน
เก็บงานในห้องนอนก่อน
หัวแล้วก็คือมากั้นห้อง กั้นห้องเก็บ
ไปยาแนวเลย
กั้นห้องแล้วก็ยาแนวใส่ฝ้าใส่หยังเลย
ทาสีเลย
ในห้องนอนคือเฮาลงมานอนแล้วค่อยไปเก็บครัว
โอ้
เห็นหัวแล้วปุ๊บ ก็อื่น เขามายกอันหัวเตียงขึ้นเทิงซอย
ซอยขันนอนเลย
คันยกหัวเตียงทดลองว่ามันยกได้แล้วเนาะ ก็โอเคนะ ก็ปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องแล้วก็คั่นห้องนอนเฮาเลยบัดนี้ ปูกระเบื้องบันไดนะ เพิ่นบ่ค่าว่าสิอัน รื้อหัวรื้อหยังบ่ พอปูแล้วรู้จักว่ามันอยู่ในรูปแบบไหน อันนี้ก็พอปูแล้วก็ เอ้า ก็สิรื้อเฮาก็ได้นะ
โอ้เหรอเนาะ
คันรื้อโลด คันสิได้ลงทุนหลายแบบนี้ แม่นบ่ ถ้ามันบ่ได้ เฮาค่อยรื้อ ถ้ามันได้เฮาก็เอาหั้นนะ เพราะเฮาก็บ่ได้ลงทุนหลาย เพราะว่าเป็นไงบ่ กินบางๆ อย่างไปเอาถุงยาไปเอาถุงมาปันกันกินได้ เทให้แน่ อี เทให้แน่ ยางเก็บไว้ เขาก็มีกับมือเขาว่ามันอยู่เขานะ
ชีวิตรักชอบ ของแม่คือหลายแท้ ยาแม่ ยาแม่คือหลายแท้
หลายน้ำยาซองเครื่องเดียว
ฮะ
หลายน้ำยาซอง
ถุงยา พ่อแม่ ปอด ห่อยาแล้ววะ พ่อ พ่อ แนวแนวแนวน้อยเดียว ของพ่อกินเบิดนั่น แต่ว่าเอาสิบ่แม่น อีหยังกินยาบ่
อยากยานะ คุณแม่ให้คุณพ่อเท่าไหร่
ฮะ
คุณพ่อ 230 คุณแม่ 500 มันห่ออยู่เทิงนะฮะ 160
โอ้
ยาที่เฮากินนี่มันมียารักษาโรคกระเพาะไหมจ๊ะ
มีครับผม
ทุกคน
โอ้ ขานี่ ขานี่บำรุงประสาทเนาะ พวกขาบำรุงประสาทเนาะ มีลำไส้ กระเพาะอาหาร ลำไส้ อันนี้ลดปวดอักเสบ
ปวดเด้
ฮะ
พอเจ็บเด้
แล้วกินกาแฟพร้อมนะ ง่วงนอน ง่วง ลดปวดทุกอัน
แล้วก็ถึงกับนอน พอก็นอนได้แล้วนี่มันปวดกลางคืน
เออ โอ้ย มันอยู่สิเนาะว่ามันขึ้นปวดไปเดี๋ยว
เมื่อคืนนี้นอนได้สิ
เออ สบาย บ่ได้เป็นหยัง บ่ได้ปวดชิงเลยนะ โอ้ย ตอนมันเป็นนะ ไอ้ทีนะ ตอนคนเอาไม้ทุบคอ
นั่นแหละไปบีบแล้ว มันนั่นก็ยังบ่เซานะ แม่ก็เลยซื้อยามากิน ไปก็มันเบิดแล้ว บ่ได้ยากเนาะ มันมีประวัติเก่า เขาเจ้าก็จะถามอาการแล้วก็จัดยาตามอาการเฮา
ถ้าพ่อมันหาเขาไปเนาะ
เออ ไปเว้าอาการให้เพิ่นฟัง
ก็ย่ามาถามว่าค่อย ค่อยบอกเลย
ค่อยรู้จัก
บอกไปบอกมันเลยนะ เอาแต่วันเนาะ
โรคไผโรคมัน
พ่อถึงบอก พ่อถึงมั่นใจพ่อ
พ่อถือแว่นมาให้แม่แน่ แม่อ่านบ่เห็น แม่ต้องใส่แว่นกินยา
แว่นใส่
แว่นตาแม่อยู่หั่นนะ ครั้งละ 1 เม็ด วันละหนึ่งครั้ง หลังอาหารตอนเช้า ลดปวด ลดอักเสบ แก้อักเสบ ก่อนนั้นเช้า หลังอาหารตอนเช้าคือกัน
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องลุงนัท ชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ทานข้าวกับน้ำพริก ผักของหวานครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ